เอาอีกแล้วครับเรื่องแปลกๆต้องยกให้อินเดียนะครับผมโอ้โหนี่ดูนะครับคนแบบ เกือบพันคนขึ้นไปอยู่บนเรือลำเดียวกันนะอุ้ย แล้วคือแบบดูน้ำนะสังเกตน้ำกับขอบเรือเนี่ย น้ำแทบจะเข้าเรือแล้วนะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าเรือจะจมหรือเปล่านะโอ้ย โอ้ยเกือบ โอ้โห ประเด็นคือไปกันได้ไงก่อน แล้วดูแม่น้ำนะครับ น้ำเนี่ยลึกยิ่งกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาซะอีกนะโอ้โห สังเกตน้ำเนี่ย น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะเห็นไหม เรือตอนนี้เหมือนกำลังจะโดนน้ำพัดนะครับ โอ้โหแบบคนเยอะขนาดนั้นแล้วมอเตอร์เรือเนี่ยท้ายเรือเนี่ยแค่นิดเดียวนะ จะรอดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรือเหมือนจะว่าไปทิศทางเดียวกับกระแสน้ำนะครับ เอา ถ้าล้มตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะคนว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมีหวังนะครับเรียบร้อยนะฮะ แล้วประเด็นคือบนเรือไม่รู้ว่ามีเด็กอยู่ด้วยหรือเปล่านะโอ้โห โอ้ย สังเกตดูดีๆนะแบบคนเยอะมากนะครับขึ้นไปได้ไงก่อน เอียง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  ถ้าผมอยู่บนเรือเนี่ยบอกไม่กล้าหายใจนะบอกเลย เอ้า ยังไงครับ เหมือนจะโดนพัดกลับมายังไง ไปไม่ไหวหรือเปล่าเอา โอ้โหเอาอีกลำนึง โอ้โห ขึ้นเรือกันอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหจะรีบกันไปไหนเนี่ย หรือว่าแบบขาดแคลนเรือแล้วไงบ้านเขา โอ้แล้วดูแบบคนแบบยืนต่อแถวที่จะขึ้นเรือ ปกติเคยเห็นแต่รถไฟนะโอ้โหจะเข้าเรือแล้วเข้า โอ้โห ออกไปแล้วออกไปแล้ว ดูสังเกตไอ้เสื้อแดงตรงขอบเรือมันเดินนะ โอ้ดูวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหวิ่งอย่างนั้นนี่ เรือเสีย balance น้ำเข้าเรือได้นะนั่นน่ะโอ้ เอากลับ จะจมอุ้ยเข้าแล้วเลยอุ้ยน้ำเข้าเรือแล้ว อุ้ยมีคนตักน้ำออกโอ้ ว่าแล้ว เรียบร้อยโอ้ กระโดดกันเอ้า โอ้เรียบร้อยเอ้ยเห็นไหมจังหวะโอ้โห โอ้ โอ้เรียบร้อยถ้ามีเด็กเนี่ย คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมีโอกาสนะ แบบว่า จมน้ำได้นะนั่นโอ้โหเห็นไหมมีเด็ก เอ้า โอ้โหต้องรู้ว่าแบบมันเสี่ยงนะทำไมถึงไปกันเยอะขนาดนั้น